เดี๋ยวเราลองดูตัวเด็ดๆครับ เพราะตอนนี้ Hi-End เยอะมาก กีตาร์แบบเจ๋งๆ เยอะมากนะครับทุกคน
ตัวหนึ่งก็เป็นที่ชอบก็คือจะเป็นตัวนี้เลย
ตัวนี้ Gibson
Gibson Les Paul หนึ่งเก้าห้าเก้า Murphy Lab ดูเอกเขาสวยไหม
อือหือ โอ้โหพี่ตั้มดูในกล้องแบบขึ้นมากอะตัวจริงก็สุดแล้วในกล้องก็ขึ้นมากเลย
ใช่
ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สองแสนสองครับ
สองแสนสองนะทุกคน
สวยไหม
เมอร์ฟี่สวยครับสวยมาก
ขึ้นกล้องเลยนะ
เออ frame แบบ โอ้โห
โหดมาก
เข้มเข้มมาเลยพี่ตั้ม พี อาร์ เอส ครับ
Artist Package McCarty ห้าเก้าสี่
โอ้ย
โหอันนี้มีคนหล่อหลายคนแล้วถ้าเกิด
โอ้โหดูนี่นี่นี่ body frame นี่
ถ้าเกิดน้องแน็กดูอยู่ก็จะรู้
โอ้นะครับ นี่ inlay inlay สักหน่อย บินกันมี abalone ด้วยนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าสวย inlay สวยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่ตั้ม
ใช่อะไร หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งแสนสองห้าพันบาทนะครับ
ครับเป็น Artist Package ปี สองพันสิบเจ็ด
อ่า มันมีอีกหลายตัวนะครับทุกคน วันนี้ประมาณนี้ก่อนนะ
โอ้โห
ถ้าใครอยากดูตัวจริงก็มาที่ร้านพี่ตั้มเองนะครับผม
อ่า
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวมาถ่ายคลิปคุยกันสนุกๆนะครับ
ได้เลย
อ่า วันนี้แวบมาแป๊บเดียวครับผม แล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ
อ่ะ สวัสดีครับ